สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝนตกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกนะครับตั้มคนติดดินนะครับ วันนี้เราก็จะปิดเครื่อง ชุดเครื่องเสียง2x2ไปอีกแล้วนะจ๊ะตัวนี้ก็จะเป็นเบส sub 12 2 ใบ แล้วก็จะเป็นกลางก็จะเป็นกลาง 552 นะครับ2ใบตัวนี้เลยนะครับชุดนี้เซตนี้อยู่ที่ 24,500 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะได้มิกเซอร์ตัวหนึ่งแล้วก็จะได้ไมค์แล้วก็สายนะครับ แล้วก็นี่อย่างที่พี่ๆน้องๆเห็นเลยนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่พี่ๆน้องๆเห็นเลยนะ มีล้อด้วยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าติดล้อให้หน่อยครับ เพื่อแบบว่าขนแบบเคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ นี่ก็เถ้าแก่ผมก็ทำการตัดจูนเช็คเสียงกลางอยู่เหมือนเดิมนะว่าเราจะตัดประมาณไหนก็ถามคุณลูกค้านะครับว่าอาจจะใช้งานแบบไหนภายนอกหรือแบบว่าภายในเราก็จัดให้นะครับ นี่เลยก็จะเป็นสายนะครับ สายจูนนี่ก็จะเป็นสาย XLR 3 เส้น แล้วก็จะมีไมค์นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นไมค์ Behringer นะจ๊ะ <laughs> ใช่ น่าจะเป็น Behringer นะครับ แล้วก็กลางก็ข้างหลังนี้นะครับ กลางก็พ่วงกลางนะครับ พี่น้องกลางพ่วงกลางนะ แล้วก็สายตัวนี้คือลิงก์มาจากนี่ครับ power amp อยู่ด้านล่างเลยนะครับ ตัวนี้คือสายลิงก์ขึ้นมากลางนะครับ หลายคนอาจจะแบบว่าหลายคนแบบอาจจะแบบว่าต่อไม่เป็นนะครับ บางคนก็อาจจะนี่ครับนี่เลยนะครับ บางคนก็อาจจะจับต่อกลางขึ้นจากเบสขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้คือผิดนะครับเบสลิงก์เบสนะครับเบสลิงก์เบสนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเอาขึ้นไปกลางนะครับ ไม่นะครับ เล่นง่ายๆครับนี่ครับมีแค่ปลั๊กไฟปลั๊กเดียวก็จบแล้วครับนี่เสียบเข้าปุ๊บแล้วเปิดแอมป์แล้วก็สามารถได้เลยเล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวจูนเข้าโน้ตบุ๊กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบลูทูธนะครับบลูทูธในเครื่องที่ power amp ก็จะระยะในการใช้ก็ประมาณ 4-5 เมตรนะครับ มันไม่ไกลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์และตัวนี้ก็จะเป็นช่อง mix นะครับนี่ครับต่อมาจากมิกเซอร์นะครับ ผมแนะนำให้ใช้บลูทูธจากมิกเซอร์นะครับ มันจะได้แบบว่าไกลขึ้นกว่าเก่ากว่าเดิมนะครับ จะกว่าเก่า <laughs> กว่าเดิมนะครับ นี่ก็เร่งบลูทูธจากเครื่องก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบมีมิกเซอร์ก็ได้นะครับ ซื้อไปแล้วปุ๊บนี่สามารถเปิดเล่นแบบเพลงได้เลยฟังเพลงได้เลยนะครับ เพราะว่ามีบลูทูธอยู่ในตัวนะครับ ก็แนะนำถ้าอยากจะร้องคาราโอเกะไปพี่น้องก็แนะนำให้มีมิกเซอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะได้ปรับเอฟเฟกต์ได้นะครับเอฟเฟกต์เสียง บางคนอาจจะเสียงหนาเสียงบางเสียงแหลมก็แล้วแต่นะครับ นี่ก็คือเถ้าแก่ผมกำลังตัดค่านะครับกำลังจูนให้มันเข้ากันระหว่างเบสกับกลางนะครับ จะไม่ให้ตัวนี้แบบว่าโดดเกินไป จะไม่ให้ตัวนี้ถอยเกินไปนะครับ เราจะให้มัน balance กันนะครับ เพื่อความแบบสมดุลนะครับ นี่เลยก็ประมาณอย่างที่พี่ๆน้องๆเห็นนะครับ ตัวนี้นะ ผมก็แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ชุดคาราโอเกะในบ้านนะครับ ที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำให้มีมิกเซอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ดอกที่เราใช้เป็น sub เบสก็จะเป็นดอก 12 sub INC นะครับไว้ 3 นิ้วนะครับ ไว้เท่าๆ 15 เลยนะครับ เราแค่ลดระดับ โครงมันลงมานะครับ โครงสร้างมันลงมาให้เล็กหน่อยนะครับ ก็ไว้ 3 นิ้วเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เถ้าแก่ผมก็ทำการเช็คความซ่าของกลางนะครับ ว่ามันจะซ่าเกินไปไหม เราจะต้องกดเท่าไหร่ลงเท่าไหร่นะครับ ไม่ให้มันซ่าเกินไป นี่ก็จะเป็นค่าที่เราตัดนะครับ มันจะมีแบบว่าเราจะลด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 ลงเรื่อยๆนะครับ เราก็จะดูว่ามันพอประมาณนี้ไหม ก็นี่เถ้าแก่ผมก็ดูนี่คือค่านะครับ ความซ่าของกลางแล้วก็กราฟ แล้วก็ในการตัดเสียงกลางเสียงเบสให้มา balance กันนะครับ คือเราเช็คเครื่องเสียงนี่ดีมากนะครับ ก่อนที่เราจะส่งถึงมือคุณลูกค้านี่ คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าจะได้ของไม่ดี ไม่ต้องห่วงว่าจะได้ของแบบว่าโหลยถ้วยนะครับ คือเราดีมากนะครับทำดี ถ้าไม่เป็นหรือว่ายังไงถ้าก็แนะนำให้พี่โทรกลับมาสอบถามจากทางร้านเราได้เลยนะครับ เราพร้อมจะตอบทุกปัญหาที่พี่ไม่เข้าใจนะครับ เราพร้อมจะตอบนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ